สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนี่คือเกม Agent Hunt นะครับ เราจะมาเป็น Agent ไล่ล่าคนร้ายกัน ตอนนี้มี2โหมดก็คือโหมด Mission แล้วก็โหมด บอนนี่บอนชี่บอดอะไรเนี่ยบอนชี่นะครับ ซึ่ง ในโหมดนี้เนี่ย จะเป็นโหมดที่เป็นภารกิจเดี่ยวคือผมก็เรียกว่าจบในด่านน่ะ ส่วนนี้เป็น mission นะครับ คือเราจะทำ mission ไปเรื่อยจนกระทั่งสังหารบอสได้ ไหมฮะ ทีนี้เรามาดูกัน ในวิธีการเล่นจะเหมือนกับเกม Zombie Ride ที่ผมบอกว่าเมื่อจบด่านเนี่ย เราก็จะปลดล็อกเปอร์เซ็นต์การปลดล็อกปืนใช่ไหมครับ เนี่ยฮะ พอเล่นจบ mission หนึ่งมันก็จะค่อยๆปลดล็อกปืนออกมานะครับ อันนี้ซื้อครับ พร้อม no ad หลังๆเนี่ยเขา ผมไม่รู้ว่าเขาแจกทุกกระบอกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยไอเนี่ยฟรีมา พอมาถึงอันนี้มันขายครับ ก็เลยไม่รู้ครับ นะอันนี้ถามว่าเล่นยังไงเชิญมันจะมีปืนให้เราเลือก2กระบอกนะเขาบอกว่าถ้าเราค้างไอ้ตัวนี้เอาไว้เนี่ย มันจะยิงต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราปล่อยมือมันก็จะหยุดยิงนะเห็นไหมครับ ตัวยิงเมื่อกี้ถ้าเราค้างเอาไว้ดูนะ เห็นไหมฮะ มันจะยิงต่อเนื่อง แต่ถ้าเราปล่อยมือมันจะเข้ามาหลบครับ ถ้าจะเปลี่ยนปืนก็แค่กดครับ มี slow motion shot เนี่ย อันนี้ส่วนของการรับรองมันเพิ่งอัปเดตมา ตอนแรกมันมีแค่คูณ2 3 4 ตอนนี้มีคูณ5ด้วย เอาละนะ ครับ เป็นไงครับ อันนี้ไอ้บอลเชียเมื่อกี้ผมลืมเก็บเงินครับ เพราะเก็บเราสามารถเอาคูณ2ได้ครับ ได้แล้วครับ แต่ถ้าเราเล่นบอลที่โหมดเราต้องการเพิ่มกดดูโฆษณาได้นะ เกมนี้ มีแจกเงินฟรีโดยการดูโฆษณา แล้วก็ สายฟรีก็เล่นได้ครับ ไม่ยาก นะ สายฟรีเล่นได้ไม่ยากครับ ไม่ต้องเติมอะไรก็เล่นได้ครับ นะฮะ โอ้ quest นี้ติดดาวแฮะ มีความยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งไปเลย โอ้ quest sniper มา ว่าแล้วเชียว มันไม่ได้แจกฟรีแล้ว แต่มันจะปลดล็อกเพื่อให้เราซื้อนี่เอง เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ให้ผมด้วยแล้วกันนะ วันนี้ก็ คงต้องจบเท่านี้แล้วกันนะครับ นี่เป็นคลิปแรกเลยมั้งที่ผมพูดว่ากดติดตาม มาเป็นคลิปเดียวแล้วกันที่พูดเนาะ สวัสดีครับ